โยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมสยองขวัญนะครับผมเป็นเกมตัวตลกนั่นเองนะครับผมจะไปหาเบาะแสที่สวนสนุกร้างแห่งนี้นะครับผมบางครั้งมีข่าวแว่วๆนะครับผมว่ามีการลักพาตัวเด็กไปเด็กหายที่นี่นะครับผมก็อยากไปดูเหมือนกันว่าที่นี่เนี่ยมันจะมีเบาะแสอะไรให้ผมหรือเปล่าหรือถ้ามันไม่มีผมจำเป็นต้องเอาชีวิตรอดจากที่นี่ให้ได้จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับผม มาดูกันดีกว่าว่าเนื้อเรื่องน่ะมันเป็นยังไงตอนแรกเนี่ยเราเดินเข้ามาที่นี่ครับสวนสนุกร้างแห่งนี้นะครับ เห็นมันไม่ได้ล็อกไง เห็นแค่ประตูมันแง้มๆไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเดินเข้าไปทีนี้ ร้านค้าแถวนี้มันเปิดปกตินะ มันเป็นเหมือนกับโซนที่ว่ามันมียิงเป้าเลยครับ แล้วแต่นี้มันปิดอยู่ แล้วก็ยังไงต่อ ห้องนี้เปิดอยู่ด้วยครับ บรรยากาศก็ไม่เปลี่ยวนะฮะ ตอนนี้ มีคนโทรมา
Hello? Hello? Is someone there?
Go back where you came from.
Who is this?
Go back where you came from.
What are you talking?
มึงพูดคำเดิมๆ
He is coming.
Who is coming?
ไอ้เหี้ยโดนลักหลับ โดนลักหลับเฉยเลย ผมโดนตี โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ปรับความไวหน้าจอครับ ประมาณนี้ โอ้ย ช้าไป ประมาณนี้ครับ กำลังดี โอเค ผมไม่ได้ถูกขังครับ มันแค่เอามา อันนี้ไว้เฉยๆนะ เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นผมจำได้ว่ามันมีประตูบานหนึ่งเปิดอยู่ใช่ปะ มันน่าจะมีของ เท่าที่ดูนะ เราไม่จำเป็นต้องหาเบาะแสอะไรเพิ่มเติมนะครับ เราแค่ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ไม่น่าเลย ไม่น่ามาอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเจ้าตัวนี้เลยนะ ได้ยินเสียงเหมือนมีฝีเท้าคนอยู่แถวนี้เลยนะ นี่ไงฝั่งนี้จะมีที่ที่เราโดนครับ ประตูตรงนี้ล็อกนะ ประตูบานนี้เปิดเหรอ เฮ้ย ไอ้นี่นี่หว่า มันเป็นเหมือนใบพัดเรือปะ แต่ว่าผมต้องเอาไปไว้แถวแถวเรือนั่นปะเนี่ย มาบ่เฮีย ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากได้หลังจากเนี้ยก็คือเจ้าตัวแฉลงนะเนี่ย ผมว่า มันต้องใช้แน่ แฉลงแล้วก็พวกขวานอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นต้องใช้แน่ เกมนี้บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นี่ไง ใช่ไหม ต้องหาคุถังกะละมังอะไรอีก โอ้โห วิ่งได้ครับ แต่ว่ามันจะมีจำกัดของมันนะนี่ดูทรง เหมือนมันจะ โอ้ มาแล้ว หนีก่อนครับ ตอนนี้มันไล่ผมแล้ว เฮ้ย รอดแล้ววะ รอดแล้ว หาของต่อครับ มันน่าจะมีหลังไหนที่ สามารถแบบไอดีได้ เฮ้ย ชะแลง นี่เลย ไล่งัดประตูให้หมด นี่ครับ มีอะไรเปล่า ไม่มีวะ ประตูบานนี้ล่ะ มีระเบิด ไล่งัดให้หมดเลยนะ ตอนนี้ต้องใช้ค้อนครับ มึงมาปะเนี่ย ผมได้ยินเสียงเหมือนฝนจะตกปะเนี่ย มาปะวะ บ้านนี้เปิดแล้วครับ นี่ มีบานหนึ่ง มีน้ำมันครับ ไล่เปิดให้หมดเพราะว่า มันจะได้หาของง่ายนะ เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่ใหม่ งัด2ทีครับได้เลย ตอนนี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้าตัวลูกเนี่ย มันให้เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย ของกิน เอ๊ะ ปกติบานนี้ผมเปิดแล้วไม่ใช่หรอ ใจเย็นๆ มีปืนอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่ใช่ปืนที่สามารถเก็บเจ้าตัว โรคจิตนั้นได้นะ แฉลงนี้มันมีอีกฝั่งหนึ่งป่ะที่แบบว่าเราสามารถไปงัดได้ ฝั่งนู้น มีห้องเหมือนกันป่ะเนี่ย ผมลองข้ามไปดูนะว่าที่นั่นมันมีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้เป็นบ้านแล้วครับ มันน่าจะไม่มีอะไรฝั่งนี้แล้ว เดี๋ยวนะ มันน่าจะมี ใกล้ๆแถวนี้แล้วกัน การวิ่งนี้มีขีดจำกัดของมันนะเนี่ย นี่ไง เหมือนไม่ต้องใช้ระเบิดตรงนี้ป่ะเนี่ย จริงๆครับต้องใช้ระเบิด ห้องนี้ล่ะ อ๋อ งัดได้ครับ นี่ไง อะไรวะ เหมือนไม่ต้องหาเจ้าตัวคันโยกก่อนปะ เนี่ย มันจะมีของอยู่บนนี้แน่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดา นี่มันใช้อะไรวะ ขวานครับ ใช้ขวานในการเปิด เก็บแรงไว้ดีกว่าครับ ไม่งั้นเนี่ยเหนื่อยง่ายแน่ แถวนี้มันน่าจะไม่มี <coughs> อะไรแล้วนะ เดี๋ยวลองไปหาที่อื่นครับ อย่างเช่นที่ชิงช้าสวรรค์หรือว่า ตามอย่างเงี้ยมันอาจจะมีของเสียบไว้อยู่นะเนี่ย เนี่ยนี่เนี่ยที่เนี่ย ที่นี่น่ะ ม้าหมุนใช่ปะเขาเรียกอะไรว่าม้าหมุนปะ เนี่ย ที่นี่เลยเนี่ย มีของปะเนี่ย ไม่มีของนะ เหี้ยมันเดินวะ มันไปที่ที่เราจะไปด้วยครับ มีของไหมครับ แถวม้า แถวม้าก็ไม่มีครับ แถวอิมม้า เปิดได้ปะเนี่ย ไม่ได้ด้วย มันเข้าไปในที่ที่ผมจะไปแล้วนะเนี่ย ดูทรง ผมจะรอดไหมเนี่ย มึงเข้าไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ยังไม่งัดวะ เฮ้ย มีหลายที่ยังไม่งัด ไอ้เหี้ย แต่ส่วนใหญ่มันคงไม่เดินมาแถวเปลี่ยวๆอย่างงี้มั้งเนาะ ผมเข้าใจแล้วว่าไอ้พวกแอปเปิลหรือว่า ไอ้พวกเนี้ย มันต้องไอ้นี้ยังไงวะ มันต้องใช้ยังไง ก่อนหน้านั้นเนี่ย ตรงบ้านของมันเนี่ย ผมเห็นบางสิ่งครับ บางสิ่งที่ว่านั่น ก็คือไอ้นี้ครับ มันเหมือนเครื่องไว้ สังหารคนน่ะ น้ำมันนะเนี่ย เอาเลย มึงอยู่ปะเนี่ย น้ำมันเอาไปใส่เรือได้ปะ เรืออยู่ฝั่งนี้ครับ ใกล้ๆ เดี๋ยว เฮ้ย แสดงว่าบ้านฝั่งนั้นมันน่าจะมีที่อีกเยอะเลย เรืออยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้ดิ น่าจะไปฝั่งนี้ เติมน้ำมันเรือไว้ครับ นี่ไง คลิปเนี้ยมันอาจจะนานนิดหน่อย แล้วบางครั้งเนี่ย ไอ้รูปภาพที่ผม คลิปที่ผมนั่งเห็นผมนั่งเล่นอยู่เนี่ย บางครั้งมันอาจจะตัดไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะ เต็มก่อนอะไรเงี้ย เพราะผมจะเล่นยาวๆเลยนะเนี่ย แต่ว่าผมเคลียร์โทรศัพท์เครื่องนั้นแล้วนะ มันจะมีคลิปวิดีโอเก่าๆใช่ป่ะ ผมก็ ไล่เคลียร์ไล่ลบแล้วครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถ อัดวิดีโอได้นานแค่ไหนนะ <laughs> เพื่อนๆก็ลองลุ้นกัน ตอนนี้ผมไปหาของแล้วนะ บ้านหลังนี้ โอ้ย มันเดินวะ มันเดินด้วยเมื่อกี้ ตรงนี้คือชะแลง อ๋อ ตอนนี้ยังไม่งัดว่ะ เอาชะแลงมางัดหน่อย ไอเนี้ยมันจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะ นี่ไงค้อนไอ้เหี้ย ค้อนให้มาซัดกับ ตัวสีแดงนั่นนี่ไง เดี๋ยวให้กด จิ้มจิ้มจิ้ม อุ้ยเชี่ย โอ้ยโดนตบหน้า มึงน็อกแค่นี้เลยเหรอ แล้วมันก็ติดเลย เฮ้ย ติดงี้เลยเหรอ
Do you want to see some magic trick?
กดไม่ได้แล้วครับ คือ มันติดงี้เลยอ่ะ โปรดติดตาม part ที่2